สวัสดีครับยามมื้อเช้า ฝนก็ตกยุบๆยับๆอยู่ครับ ผมลงมาจากใต้ ต่างจังหวัดครับมาอยู่นี่ประมาณสิได้3 อาทิตย์แล้วครับ ฝนตกยุบๆยับๆสิว่าสิได้นอนเว้นบ่ได้นอนจ่อยครับนี่ สร้างไอ้มื้อวานนี่ผมไปเป็นผู้ซอยสร้าง มื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นติดงานด่วน ให้ผมไปเป็นช่างแทนแหน่พะนะเพิ่นว่า ไปเบิ่งอาการของเครื่องตู้แช่ครับ ตู้แช่อยู่โรงงานฝรั่งเพิ่น ที่นี่เพิ่นติดงานให้ผมไปมอบหมายให้ผมไปเบิ่งว่า แต่ก็เคยเฮ็ดดอกครับแต่มันก็หลายปีละ เพิ่นก็ให้ไอ้รายการอุปกรณ์มาครับนี่ไปซื้อไปเปลี่ยนให้เบิ่งแหน่พะนะนี่นะ จักมันหยังดอกนี่ภาษาอังกฤษเอิงเติงอ่างตังนี่ มีแคบไอ้แคบลั่นแคบสตาร์ทนี่ แล้วก็มีโพอย่างโพเทนเทียน รีเลย์ครับไปเปลี่ยน3รายการเท่านั้นนะ บรรยากาศมื้อนี้ก็อากาศดีครับฝนตกเป็นฝอยหน่อยๆว่าเช้ากับว่าเช้าครับ9 โมงอะ9 โมง 18 10 โมง ไอ้รถทำงานครับมื้อนี้ ไม่เป็นรถไอ้ หรูๆหราๆนะครับเนี่ย รถเก๋งรุ่นประมาณ30 ปีนะครับ ตัวนี้เป็นพาหนะครับแลนนี่ รุ่น30 ปีแล้วนี่ เขาก็เก่าแต่ว่าเฮายังหักอยู่เลยครับนี่ รุ่นนี้ เครื่องมือครับเครื่องมือเพิ่นมอบหมายให้ไป นี่ครับ มีบันไดอันหนึ่งไปง่อย ก็มีไอ้เกจน้ำยามีถังน้ำยาครับนี่เพื่อฉุกเฉินเครื่องมือนิดๆหน่อยๆครับ มื้อนี้ผมได้พาไปเป็นช่างครับมื้อนี้ ไปซื้ออุปกรณ์ครับร้านไอ้ ขายไอ้ พวกเครื่องเย็นพวกอะไรแอร์ ผมได้พาเขาไปเบิ่ง หม่องเพิ่นซื้อของไอ้ ไปติดตั้งแอร์ครับพวกช่างเพิ่น คันว่าเป็นช่างเพิ่นบ่ขายให้นะครับ ไปครับพาเดินทางละ เราเบิ่งนำทางกันไปนำกัน พูนทางพุ่นละทางหน้า เดินทางแล้วครับ อันนี้ผมอยู่แถวบางคูวัดนะครับ ลงมากรุงเทพได้3 อาทิตย์ ไปเป็นผู้ซอยสร้างเพิ่นคราวหนึ่ง เพิ่นรถใส่ ใส่และใส่แอนใส่ ใส่คักใส่แน่ วันนี้ก็สิเป็นงานสุดท้ายแล้วครับที่ให้เขาใส่ สิเมือบ้านดอก เบิ่งเอาครับมาอยู่กรุงเทพ <laughs> เป็นฐานเป็นฐานคือจังฐานต่อนี่ บ่กวางบ่ขวางคืออยู่บ้านเฮาเด้ คันบ่เฮ็ดงานก็บ่ได้ เงินกินข้าวพี่น้องเอ้ย มื้อหนึ่งก็ต้องออกหางานเนี่ยเพราะว่ามื้อหนึ่งค่าใช้จ่ายก็บ่ต่ำกว่า300 400 บางเที่ยก็เฮ็ดงานมาเมื่อยๆแก้ก็เบิดละ3 ขวด มื้อนี้เป็นมวยแทนครับมื้อนี้ ไปเบิ่งนำกันครับมวยแทนนี่เป็นจังได เบิ่งบรรยากาศใครอยากมาอยู่กรุงเทพก็มาอยู่เด้อ บ่มีข้าวอยู่เล้าคือเฮาดอก <laughs> บ่มีเงินก็บ่มีเงินแนวซื้อกิน ตลาดเพิ่นกำลังตั้งฝนตกบ่ได้ก็ตั้งเพิ่นก็หากินคือกัน เอ้าหากินไผกินมัน รถน้ำแข็งทั้งหน้าครับนี่ ฝนตกมาได้เพิ่นก็ยังขายได้อยู่นี่รถน้ำแข็งนี่ ส่ง ทั้งหน้าผมนี่สิเป็นบริษัทไอ้ เบียร์สิงห์นะครับนี่ เลี้ยวซ้ายไอ้อันนี้โกดังเพิ่นดอกนี่ดังเก็บของเพิ่นดอกนี่ ทั้งหน้าไอ้เลี้ยวไปไอ้ทั้งขัวทั้งหน้า จักหน่อยครับ เป็นป้าย บริษัทเบียร์สิงห์ อันนี้ผมสิเลี้ยวทางอัน ซ้ายมือ ถนนใจเอื้อครับ ข้างหน้านี่เป็นไอ้ทางผ่านหน้าวังนะครับ ขึ้นสะพานไปกับแม่นนะครับ หน้าวัง อันนี้ผมเลาะมาทางหลัง วังปทุมนี่นะครับแถวๆวัดปทุมผมสิไปไอ้นนทบุรี เนี่ยครับทหารเพิ่นยืนถือปืนถืออันนั้นอยู่นี่ รถหม่องจอดรถข้างหน้าเพิ่นครับ หนทาง นี่ผ่านผมผ่านหน้าวัง ทหารเพิ่นยืนอยู่นี่ วันนี้กับป้อมทหารครับ อยู่ขวามือ ประจำอยู่ผู้หนึ่ง คันเลี้ยวออกไปทางซ้ายก็สิเป็นไอ้โรงงานเป๊ปซี่ครับทางหลังเป๊ปซี่สิเป็นไอ้ไทยน้ำทิพย์ครับโคก บริษัทโคกไทยน้ำทิพย์ ทางแคบครับนี่กระส่งน้ำแข็งครับนี่รถคันนี้ก็ได้ เกี่ยวกับหากินกันเอาไป ดูคือสิว่าแน่นไฟเขียวแล้วสิทันบ่เนาะ ผมสิเลี้ยวไปทางไอ้ เนี่ย ไฟเหลืองพอดี อันนี้ผมจะมุ่งหน้า ไปแยกไอ้สี่แยกสวนสมเด็จครับ อันนี้ที่ขึ้นสะพานไอ้ นนท์คนเปลี่ยนใหม่ตะกี้เป็นไอ้เขียนป้ายว่าไอ้สะพานนวลชวี ที่นี่ผมว่าเขียนเป็นแบบสะพานนนท์แทน ผมมาใหม่ๆเขียนว่าไอ้ สะพานนวลชวีเพิ่นว่า อันนี้เป็นสะพานนนท์ สร้างในปี 2501 ครับ 501 ถึง 503 นี่ละ คันตรงไปสิเป็นดอนเมือง ไป ถนนศรีสมานเป็นดอนเมือง คันเลี้ยวซ้ายนี่สิเข้าไปรังสิต แต่ว่าผมจะออกขวา ผ่านหน้าเมืองทองครับ หน้าเมืองทองธานีสิเลี้ยวขวาเด้อ ว่าท่านดอกมั้งไฟแดงนะเฮ้ยไฟเขียวล่ะ มาสวยๆนี่ก็แล่นง่ายอยู่รถบ่ติด คันว่าย่ามมัน เพิ่นไปเฮ็ดงานนะ ยามมื้อเช้า6 โมงนี่โอ้ยรถบ่ขยับเด้อพี่น้องเอ้ย แล่นยาก อันนี้อยู่ในเขตนนท์ล่ะครับนี่ สี่แยกสวนสมเด็จ กันตรงไปนี่กับสถานีตำรวจปากเกร็ดครับ ประมาณ200 เมตร แต่ว่าบ่ได้อยู่ในอันนี้ดอกบ่ได้อยู่ในปากเกร็ด ปากเกร็ดนนทบุรี เมืองทองกับนี่ครับนี่เลี้ยวขวาไปนี่ประมาณ สักกิโลหนึ่งก็ฮอดเมืองทองแล้วครับนี่หน้าประตูเมืองทอง อึ๊บไปไฟเขียวแล้วครับเลี้ยวขวากันเด้อ ว่าน่ะ จ้าเกี่ยวไปหยังหลายก็ดอกก็เด้อ ด้านซ้ายครับประตูเขาไอ้ ประตูเมืองทองธานีครับ นี่ไอ้รถเพิ่นกำลังแวะเข้าไปนะ ไอ้อันนี้อยู่ทางหลังไอ้เมืองทองทางหน้า อีกนึงจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะครับ ไอ้ถนนติวานนท์ นี่ทางเขาเพิ่น ซื้ออะไรก่อน ในไฟแดงนี่ล่ะนี่ จะอยู่ตรงข้ามเยื้องๆกับวัดสนามเหนือ วัดสลักเหนือ นนทบุรีนี่ละ อยู่อำเภอปากเกร็ด ติดกันเมืองทองครับ อยู่ทั้งหลังเมืองทองนี่ละ ไอ้ร้านสีซื้ออะไรนี่ เป็นร้านขายส่ง คันพี่น้องอยากซื้อ มาซื้อตรงๆว่าเลยนะครับเพิ่นบ่ขายให้ครับบ่มีซื้อสร้างมัน ต้องบอกซื้อสร้าง สร้างนั่นสร้างนี่ให้มาซื้อเพิ่นขายให้รถ เนี่ยครับฮอด ร้านเพิ่น ผมก็สิจอดนี่รถจอดหลาย นะผมจอดแย่งเนี่ยทั้งหน้าเพิ่นเป้รถแล้วนี่ ร้านอะไร อะไรแอร์ครับ อะไรเพิ่นแตกยาวๆ เดี๋ยวผมลงไปซื้อ ร้านเพิ่นซื้อหยังแสงสู้โตเด้อนี่เด้อ แสงสู้โตเครื่องเย็นนี่ เพิ่นขายเบิดทุกยี่ห้อครับนี่ เดี๋ยวผมพายางลงไปเบิ่งครับ เนี่ยครับร้านเพิ่นเดี๋ยวผมพายางเข้าไปเบิ่ง อะไรเพิ่น ของมันหลายเลย ครับ
แล้วทำไมพี่แจ้งพี่แม่ไม่แจ้งพี่เอ็มก่อนเราต้าไปต้ามันเป็นหัวคนแดงอ่ะ
ตามนี้เลย
ฮะ
ตามนี้เลย
ตามนี้เลย นี่แหละคนขาย
คนไข้คนเหลืองตาอยู่ตรงนั้น เราต้อง
อะไรกัน คนขายอ๋อ
พี่แหม่มไม่แจ้งก่อนอ่ะพี่แหม่มจะเอาใครอ่ะพี่แหม่มจะเอาไอ้ต้าคนเดียวนะ
ร้านคนหลายอยู่ครับ
ให้ใครมาให้ใครคนอื่นมาแทนก่อนเพราะต้าต้องไปห่วงไปช่วยทางคนแดง คนไข้เขา
ครับ นั่นแหละครับตามกระดาษนะฮะ
20 UF เรามีแบบนี้นะ ใช่ไหม
20
พี่แคปอะไร แคปตู้เย็นเหรอ
แจ็คตู้เย็น
เรามีแต่แคปแอร์
ฮะ อะไรนะ
108
20อันนี้แหละ
ได้เนาะ
ได้
108 130
อันนี้ 108 130
Potential Relay
ตัวดำๆสี่เหลี่ยมนั่นนะ
Potential Relay A3 A4 หรือเปล่าเนาะ
นะ
ขอดูก่อนนะ โอเค
เห็นนะ
ตัวนี้
แอมสูงสูงมีไหม
อะไรนะจ๊ะ
แอมที่มันสูงสูง
แอมสูงสูงเหรอ พี่ลองดูก่อนนะ
อันนี้อันเดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ อันนี้เหรอ พี่ลองดูก่อน อ่ะใช้ได้ไหม
อันนี้กี่แอมเนาะ อันนี้3 4
อันนี้ใช้ได้นะพี่ดูดีๆนะเราไม่รับเปลี่ยนรับคืนนะพี่นะ
อ๋อไม่ใช่อ่ะตอนนี้
อันนี้เป็น timer ไหม
Timer อันนี้แหละ เข้ามาในห้องไม่อยากออกแล้วมันแอร์เย็น
เกมกินอะไร
อันนี้9 4
เอา
5 6 7 8 9
อะไรนะ
เอาวินแว็กด้วยนะ
อะไร
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 1 2 3 4
อะไรเนี่ย พี่รักของเหรอ30 บาท
ตะกี้พี่เพิ่มอะไรนะคะ
วินแว็ก
เป็นแวตออกในนามอะไรคะ
สปีดเดอร์
ฮะ
สปีดเดอร์
เคยออกไหมอ่ะขอชื่อที่อยู่หน่อยได้ไหม
เคย
9เกม
รายการนี้ต้องอะไรเพิ่มนะ
ราคาเครื่องนะตอนนี้จะอยู่ที่17,000
นี่ของครับ มาซื้อเราก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
แผนกแอร์ โอ้ยแผนกแอร์ ฮะ
ชื่อบริษัทเต็มว่าอะไรคะ
อินจิเนียริง
เป็นบริษัทจำกัดเนาะ
เป็นในหจก
เป็นหจก
เออ
สปีดเดอร์เหรอพี่
ใช่
เอนจิเนียริ่งเหรอ
เออลิง
เงินสดหรือเงินโอน
มีแต่คอมใหม่นะครับนี่ คอมใหม่แนวล้างแอร์ เนี่ยเครื่องล้างแอร์มัน อินเวอร์เตอร์12,000ตัวไหนถูกสุดเนี่ย12,000 BTU เท่าไหร่นะ 1,700เออ
พี่ถามว่า
อินไม่ใช่ไม่ แอร์อินเวอร์เตอร์มือไอมือหนึ่งครับ
แอร์12,000ตัวไหน
12,000
ตอนนี้เป็นไฮเซนค่ะ
ไฮเส้น ราคาเท่าไหร่
บอกได้ใช่ไหมพี่
บอกได้
ราคาช่างนะ
อ่า
7,800ค่ะ
7,800
12ธรรมดาหรือยิงคะ
ไฮเส้น 12,000นะครับอินเวอร์เตอร์ นะครับอะไรเพิ่น
65,000กับ5,400
คุณเจเพิ่นขายอยู่ข้างเจเพิ่น
พี่คะ
ครับ
743จ้ะ
ตังอยู่ไหนเนาะทีนี้
อยู่ใสเอามาโลด
จบก่อนเด้อ
แวดสปีดเดอร์
เออ
เอนจิเนียริง
โอนไปแล้ว สรุปตรงนี้มันมีใบ
ก็รับได้เลยบ่
ครับ แต่สักครู่นะขอดูก่อนนะ ค่อยมาเอาวันหลังได้ไหมหรือว่าต้องวันนี้
วันนี้ทันไหม ขี้เกียจมา
เดี๋ยวก็มาซื้ออีก โอเคได้เลย
ได้เลยเนาะ
ค่ะ
จะมี 20 แอมป์ เอ้ย20ไมโคร
ครับ
1รีเลย์ A4 A31
ครับ
88
ครับ
108 103
ครับ
10 1
ครับ
256ครับ
หมอเปิดเป็นแคปตอนหมดเลยเนาะขออีกแคปตอนหนึ่งแบบนะ
250
อันนี้ไลฟ์สดหรือคืออะไร
ไลฟ์ไม่ไลฟ์สดครับ ผมไปลง YouTube นิดๆหน่อยๆไปลง
อะไรนะ
YouTube ให้ นะครับ
6 บาทไปแล้วมั้ง ขอบคุณนะคะ
ครับ
อันนี้ของพี่ได้ค่ะเด้อ
มาได้แล้วของ รอบบินแว็กบอก
นั่นแล้ว สปีดเดอร์แมน พี่แว็บ ใช่ไหมแว็บในนามอะไรเอ่ย ชื่ออะไร
อันนี้ต้องเป็นยังตอนนี้ แคป
นี่ไปได้นี่เลย
แคป25 ถึง 45 ไมโคร
ซ้ายได้มือขวาก็ได้เหรอ
ขาตั้งแอร์ครับ
พี่เอาของลำพูนหรือว่า มาเที่ยว
ขาบินแบ็กจะเข้าครับ นี่ครับนารามเพิ่นคุยกับเจเพิ่นมาแล้วกัน แล้วก็ได้บินมาแล้วครับนี่ ผม ขี้ข้านมาครับมาเอา แล้วเทียก็ลืม เขาใส่มาให้ขี้ข้านมาเอาให้เขา ถ่าไปน้ำเลยบิน ไปเดินทางกันครับ ออกจากร้านแล้วครับที่นี่ มุ่งหน้าไปทางนาพอละ ที่เขาไปทางปากเกร็ดแต่ว่าไอ้ ที่ออกเรื่องเลี่ยงเมืองครับว่าได้เข้าปากเกร็ดหม่องสะพานลอยเนี่ยเป็นไอ้ทหารสร้างนะครับ ไอ้จบม.6หรือว่าสอบเป็น ทหารสร้างก็ได้ครับนี่ อันนี้นาเมืองทองครับประตูที่2นี่ เลี้ยวซ้ายกลับไปกับเมืองทองกัน ไฟแดงเมืองทอง ติดไฟแดง นะครับทางเขา ทางเข้าเมืองทอง ซ้ายมือ ตรงไปเป็นปากเกร็ด